ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสานิตวิชาญสวกุลค่ะ หรือว่าเรียกว่าหมอนุ้ยก็ได้นะคะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Modish Food Design ค่ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร Delivery ค่ะ ที่เรามุ่งเน้นเรื่องการออกแบบอาหารให้เหมาะกับบุคคล หรือว่าเรียกว่าออกแบบเฉพาะบุคคล เพื่อให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของผู้ทาน แล้วก็เป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อการมีสุขภาพที่ดี หรือว่าถูกหลักทางโภชนาการค่ะ ต้องบอกว่าย้อนกลับไปตอนประมาณ หก ปีที่แล้ว ช่วงนั้นมันก็จะมีธุรกิจหนึ่งที่บูมขึ้นมาก็จะเป็นพวกอาหารคลีน ก็คือในฐานะของความเป็นหมอก็มองว่าช่องว่างของการที่คนที่อยู่ที่บ้าน หรือว่าคนที่ไม่มีเวลาทำอาหารนะคะ แต่จะทำยังไงให้ได้กินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพ หรือว่าตอบโจทย์วัตถุประสงค์ที่เขาอยากจะทานอาหาร ร่วมกับความรู้ที่เรามีก็เลยมองว่าเออน่าจะมีอาหาร Delivery ที่มุ่งเป็นแบบเหมือนดีไซน์เฉพาะบุคคล หรือว่าเป็นแบบ personalized diet ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ Modish Food Design ค่ะ มีทำเหมือน research ว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องการของว่างอาจจะมากกว่าอาหารหลักด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็เป็นของที่เหมือนช่วยเพิ่มรสชาติให้กับชีวิต แต่ว่าของว่างที่มีอยู่หรือว่าบางทีเวลาเขามาตรวจเราก็รู้แหละว่าอันเนี้ยทำลายสุขภาพ เพราะฉะนั้นเมนูจะเหมือนเดิม เพียงแต่ปรับหรือว่าดีไซน์วัตถุดิบให้มันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็รวมเพื่อนที่เหมือนอาจจะมีความรู้เรื่อง finance หรือว่าเรื่อง operation นะคะ แล้วก็ส่วนอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนดูเรื่องของตัวธุรกิจภาพรวมให้เราได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเองก็จะเป็นความรู้ด้านการแพทย์เป็นหลัก ก็คือทำเหมือนเป็น Family Base ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คิดกันว่าอ่ะก็ต้องมีคนทำเมนูอาหารให้เรา เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งด้านการทำอาหาร ก็จ้างเชฟค่ะ ประมาณ หก เดือนไปจ่ายตลาดด้วยกันตอนเย็นหลังเลิกงานมา set up เมนูตามแบบแผนที่เราอยากให้เกิด พอเรามีเมนูครบดูว่ามันโอเคน่าจะดี ก็เช่าตึกก็คือตึกใกล้ๆบ้านจะเป็นตึกแถวนะคะ อยู่ตรงถนนจันทร์ซึ่งอันนั้นก็เป็นสาขาหลักของโมดิชปัจจุบันก็ set up ครัว ก็ปรับถือว่าปรับบ่อย เพราะบางทีเรากินเอ้ยอร่อยแล้ว แต่ลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุลิ้นเขาเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะตอนเราชิมเราไม่ใช่ผู้สูงอายุ ปรับเมนูให้มันอ่ะหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ค่อนข้างให้มัน balance ช่วงแรกเราเป็นออนไลน์ล้วนก็ขายออนไลน์ล้วน แล้วก็พอมันเริ่มโต เราก็ต้องมีการจ้างเพิ่ม แล้วก็มีออฟฟิศที่เป็นแอดมิน เพราะว่าเดิมคนเป็นแอดมินก็คือพวกเรากันเองตอบผัดเวรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มมีนักโภชนาการที่จะเข้ามาคุมเรื่อง คิว ซี เพราะพออาหารเยอะเราก็ต้องการให้ คิว ซี มันดี พอมันเป็นแนวธุรกิจที่น่าสนใจก็มีหลายๆสื่อที่ให้ความสนใจก็มาช่วยเหมือนให้ไปออกรายการไปเล่าอย่างเงี้ย คนก็รู้จักมากขึ้น ธุรกิจมันก็เหมือนเป็นบันไดก้าวกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็จะมี segment ที่เราขยายออกไปอย่างเช่น นอกจาก Delivery นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารชื่อ Cheat Day by Modish ก็มีอาหารที่อาจจะตอบทั้งเด็กผู้สูงอายุ แล้วก็คนทั่วไปมีขนม มีอาหารหลัก เครื่องดื่มอะไรอย่างนี้เหมือนร้านอาหารทั่วไป จริงๆก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของการปรับตัว แล้วก็ตอบโจทย์ความคิดเห็นของผู้มาใช้บริการว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร แล้วเราก็ปรับให้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ ยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาเป็นแบบกิจกรรมวันเบาหวานโลก มีบริษัทเอกชนต้องการ set activity ตอบโจทย์เบาหวานโลก เราก็ร่วมกับเขาจอยทำกิจกรรมทำอาหาร อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นโอกาสที่เข้ามาโดยที่เราก็ไม่ได้คิดมาก่อน เราก็แค่ฟังเสียงลูกค้าแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนตัวเองอะไม่ได้ fix ของวันแรกที่เราตั้งใจ ในอนาคตที่ตอนนี้ plan ก็จะเป็นอาหารในกลุ่มแบบ chill กับ frozen นะคะ ซึ่งจริงๆเรามีแล้ว แต่ว่า chill เนี่ยเราตอบโจทย์เป็นกลุ่มลดน้ำหนัก ส่วน frozen จะเป็นคนไข้โรคไตที่อยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าในอนาคตก็ segment นี้ก็ plan ของบริษัทก็คือจะพัฒนาต่อให้มันตอบโจทย์ผู้สูงอายุรวมถึงไปต่างประเทศได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขารู้ว่าประเทศไทยเรามีสินค้าแบบนี้ เพราะว่าทุกคนก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุหมด เราก็มองว่ามันก็ควรจะเติบโตมากขึ้น แล้วก็นำ income กลับเข้ามาในประเทศของเราได้ ให้ว่าแบบทำให้ยั่งยืน เพราะนั้นหนึ่งความรู้ต้องต้องหาความรู้ แล้วก็เรียนจากหลายๆแหล่ง ถ้าเราทำแบบไม่มีความรู้หรือว่าแค่โฆษณาอะไรเงี้ย คนใช้ก็อาจจะได้ผลเสียแทนอะไรเงี้ยค่ะ